สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปที่2ของเจ้ากระบอกนี้แล้วนะครับ คลิปแรก เป็นการพาชม ส่วนคลิปนี้ ผมจะมาลองยิงเจ้ากระบอกนี้นะครับ ว่ามันจะเป็นไงบ้าง ในความแรงที่ไม่เกิน350นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย
เละ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการยิงของเจ้ากระบอกนี้ ส่วนครั้งต่อไป ผมจะมายิงเจ้าตัวนี้ นั่นก็คือก๊อก19นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ